อืม ดูครับ ใกล้ๆเลย ให้มันติดหอมมาเยอะๆครับ แล้วก็มีพริกด้วย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของหนูด้วยนะคะ
สวัสดีครับ เข้าครัวกับครัวประไพวันนี้นะครับ ครัวประไพเสนอเมนูมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ เริ่มแรกเลย เดี๋ยวคุณประไพจะทำน้ำปลาหวานก่อน
อันนี้ก็จะใส่น้ำปลากับน้ำตาลก่อนนะคะ แล้วก็พริกลงไปเลย จะได้เผ็ดๆ สูตรเราเลย แล้วก็จะเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลานะคะ ให้ละลาย
พร้อมกับใส่พริกไปด้วยใช่ไหม
ใช่ ใส่พริกลงไปเลย สูตรของเราไม่มีตายตัว คืออยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ หนูก็จะเคี่ยวนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลย จากนั้นนะคะ หนูก็จะใส่ ใส่ปลาป่นนะคะ ที่หนูป่นนะคะ ใส่ลงไปเลย เรามีเยอะเราก็ใส่เยอะ
เปลือง
อร่อย แล้วก็คนเข้ากันนะคะ คนๆหูกินปลาป่นหอมจัง
หอมมากอ่ะ
แบบนี้ จากนั้นนะคะ แล้วก็ซอยหอมลงไปนะคะ จะมีกลิ่นหอมแล้วก็อร่อย ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยนะจ๊ะ ใส่หอมลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน อืม หอมปลาป่นมาก
ปลาป่นนี้ใส่มากใส่น้อยก็อยู่ที่เราชอบใช่ไหม
ใช่จ้ะ ดูค่ะ
อุ้ยยังข้นอ่ะ
เหนียวข้น แค่เนี้ย ก็พอละ
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
น้ำลายไหล ตักใส่ถ้วยนะคะ ข้นมาก เฉาะมะม่วงกันค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ จะออกอมเปรี้ยวนิดๆ
คนถ่ายน้ำลายไหลวะ
กลืนน้ำลายเชียว
อืม ดูครับ ใกล้ๆเลย ให้มันติดหอมมาเยอะๆครับ แล้วก็มีพริกด้วย
โอ้ยน้ำลายแตก โอ้ยมือกล้องน้ำลายแตกอะ
อืม ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ขอให้ทำให้เพื่อนๆดู ดูนะครับ หอม เยอะๆ ให้ติดพริกด้วย ติดพริกด้วย ติดพริกด้วย นี่ คำใหญ่ๆเลย อืม
เป็นไงคะ รสชาติ
น้ำลายแตก จะบอกว่า หอมปลาป่นมาก แล้วก็ เผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ ตามด้วยหวานครับ สำหรับมะม่วงนี่ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากนะครับ ก็คือ หวานอมเปรี้ยว แล้วก็กรอบมากเลย เข้ากันได้ดีเลยครับ กับมะม่วง เอ่อ เมนูมะม่วงน้ำปลาหวานแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ มีมะม่วงหรือท่านใดแบบชอบของเปรี้ยวก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำทานดูนะครับ น้ำปลาหวานสูตรครัวไผ่แบบง่ายๆ ใส่ปลาป่น ใส่หอม ใส่พริก รับรองแซ่บมากครับผม ไม่เชื่อดู ติดใจอีกคำหนึ่ง อืม เพื่อนๆดูนะครับ จริงๆแล้ว คนที่อยากกินคือคนที่ทำครับ แม่ครัวเรานี่เอง ดูครับ หลังจากทำเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปเสร็จนางก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็น เป็นไง สมใจไหม
เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับมะม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานสูตรครัวประไพวันนี้นะคะ นำปลาป่นที่เรามีอยู่นะคะมาทำค่ะโอเคค่ะคลิปนี้นะคะก็ยั่วลำลาทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ